พารวยนะคะ
สำหรับตัวเลขแนวทาง
ค่ะ เมื่อนี้นะคะแอดกสิตามนะคะ
นางพญากับ
แนวทางของแม่อุ้ยผีนอนนาค่ะเอฟ
โอจักแล้วเจ
ซี ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแม่อุ้ยให้แปดห้าเก้าหรือว่าแปดห้าหกนะคะ
ตัง รถมันจอดไว้บ้านเนาะจอดจอดนี่ไว้นานแต่ละที่ขาว
ก็เข้าสามตัวตรงๆเนาะค่ะเอฟ ซี ค่ะเมื่อนี้แอดกสิมาติดตามแนวทางของวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดค่ะก็คืออ่ามื้ออื่นนี่ค่ะค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเนาะค่ะ โดยนักแขกนะคะเพิ่นสิเป็นคน ขอนะคะโชคลาภนำแม่อุ้ยเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้เป็นวันพระพอดีค่ะ
มาชมบรรยากาศกันนะครับ ผู้ใดเข้ามาดูทางไลฟ์สดนะครับพรุ่งนี้ขอให้รวยขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
ค่ะ
ผู้ใดเข้ามากระสาตัวเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมั่นมานะครับพรุ่งนี้นะครับรัฐบาลไทยนะครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะเอฟ ซี เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรอค่ะค่ะกำลังเตรียมนะคะ
ย่า โอ้สวยสุกเลยเป็นยังทั้งนม ทั้งขนม พวงมาลัยยาง เอาให้สามตัวแตกไม่ได้เด้อ
ค่ะเอฟ ซี เข้ามาติดตามกันค่ะค่ะ
มาแล้วค่ะ เอฟ ซี มาแล้ว ข้าวก่อน ทำรั้วให้ยายเนาะนะแขกเนาะ
นี่ครับ
ค่ะ
ทำรั้วให้ยายก็จนเสร็จแล้วเนาะ
สวัสดีเอฟ
ยายให้
ซีทุกท่านนะครับ
สามตัวเนาะ
สามตัวแปด
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ทางช่องยูทูบบุญธรรมนำโชค
แปดห้าแปดห้าเก้าบอก
หก
นะครับจะทำเพจ
เออแปดห้าเก้าเมนความเรา
แปดแปดห้าแปดห้าเก้า
หรือว่าแปดห้าหก
แปดห้าเก้า
เอ๊ะอ่าแล้วมันแปดห้าหกนะ
นะคะ
สวัสดีคุณ
แปดห้าหกแต่ว่า
โอไดนะครับขอโชคดีนะครับ
เออ เราตัดเล่นเนาะ
คอมเมนต์มาเป็นคนแรกนะครับขอโชค
พูดถึงเรากลับหัวลงมามันก็
แม่น
ดี
เข้าสามตัว
มันก็เป็นเก้ากับหกน่ะ
วันที่หนึ่งนะครับ
เก้า
ค่ะ
คุณ
กับหกตัวเดียวกันเนาะนะแขกเนาะ
โอไดนะครับ มาขอแนวทางครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ
นอนนานะครับรัฐบาลไทยพรุ่งนี้
อ่ะอธิษฐานขอยายยกข้าอธิษฐาน
วันนี้เราก็มี เจ๊ตังคนภูไทยหรือว่าเจ๊ตังพารวยแล้วก็บุญธรรมนำโชคด้วยนะคะ
ยาย ขอให้ขอให้ถึกเด้อครับขอให้รวยขอให้รวยเด้อแต่ละทุกคนก็ได้
เนาะ
ค่ะขอให้
ครับผม
ก็ให้แตกสามตัวคือเก่าเนาะนะเส
เอฟซีรวยนะคะ
ครับผมครับผม
อันนาแขกเนาะ
ค่ะนะคะ
อัน เมื่อนี้มีแนวกินหยังแน่นะแขกเอาให้เพิ่นค่ะ
นาแขก
ต้มกบบ่
ต้มกบ
ต้มกบแล้วก็
จำแจ่ว
แจ่วแล้วก็
บักกล้วย
กล้วย กล้วย
นมเปรี้ยวโอ้เพิ่นมักนมเปรี้ยวเด้
แมนแม่อุ้ยมักนมเปรี้ยวขนมปังน้ำค่ะกล้วยสุกน้ำ
ขนมปัง อืม
ที่ยายมัก
พวงมาลัยมาไหว้ยายนำเด้อค่ะ
พวงมาลัยพวงพวงมาลัยไหว้แม่พร้อม
ค่ะ
ค่ะ อ่ะ
ใช่โอเค
เอาไฟจอดมาดู
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ววะ อันเนี้ยแนวเรามักได้นี่เนาะนะแขกเนาะ
อืม มาอย่างมา
ต้มกบแจ่มแจ่วพี่น้อง
ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเด้อค่ะ รอค่ะนาแขกกำลัง
นี่ก็เป็นหมองอยู่หมองเศร้าแม่เพิ่นเคยอยู่หมองนี่พี่น้องเพิ่นบ่
อ่าสิจุดธูปขอนำแม่อุ้ยเฮานะคะ
งานเนาะ
ไปไส
มาอยู่นี่ตลอด
เอามาขึ้นเขาไปกรุงเทพแม่นาแขก
ครั้งก่อนเฮาก็ขออยู่นี่ล่ะค่ะเอฟซี
ข่อยฝันเห็น
อืม
ค่ะ
เพิ่นสองคืน
น่ะ
สิบ่ออกอายุคือเจ้าว่า
เอาจังหวะนี้แล้ว
เจ๊ตังฝันเห็นแม่อุ้ยบ่ค่ะ
อ๋อ ฝันเห็นแม่อุ้ยสองคืน
อ๋อ
นั่น
นี่แม่นว่าอยากให้คือนานเมื่อถ้ายานมา
อืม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 
เออ
ยานมาบ่ทันนี่แม่ค่ะ
อืม
เราก็ดีใจนำเนาะหลานซื้ออพาร์ตเมนต์เนาะค่ะเนาะ
แม่น เจ๊ตังก็เลยฟ้าวมาบัดนี้ เพราะว่าอั่นน้าแขกว่าสิขอยายอีก ขอให้แตกสามตัวให้ฟ้าวมาเด้อว่าซั่น
อืม
ค่ะ
ก็เลยฟ้าวมา
มีได้ไหม
เพราะว่าเอฟ
ได้ได้
ซี ก็รออยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอ่า เอฟ ซี ว่าเทื่อก่อนเพิ่นให้แปดห้าเก้าแปดห้าหก
นะให้ให้
แปด
ก็
ลูกให้หลานให้ลูกให้หลานด้วยแม่เด้อ
ก็ยังรออยู่ค่ะสำหรับ
ให้หมานด้วยแม่เด้อ
ห้าเก้า
วันที่หนึ่งกันยายนนะคะ
ไว้นี่บอกตั้งนี่เนาะ
ค่ะ
แปดห้าหกนี่ก็ได้นะแขกเอามองมองผ้าหั่นล่ะตั้งไว้เลยแม่นแม่นจะบอกอันนี้
เนี่ยเนี่ย
ค่ะ
เออ
สวัสดีคุณวันเพ็ญนะครับ
โอเค
ขอโชคดีมีโชคลาภนะ
ค่ะ
นะ
ครับสำหรับแนวทาง
ค่ะ
สาธุ
รัฐบาลไทยพรุ่งนี้
สาธุค่ะ
ให้ถูกขอให้ถูกขอให้รวย
ตอนนี้เดี๋ยวมารอลุ้น
ขอ
ทุกคน
ตัวเลข
ให้รวย
นะครับ
กัน
ขอให้รวยเนาะ
ค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวย
โอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซีที่เข้ามาติดตามนะคะไลฟ์สดของป้าแสงพารวยนะคะ
นาแขกคนจะไปเฮ็ดงานได้บัดนี้พี่น้องเฮาถ้าเบิ่งตัวเลขซะก่อน
ครับที่ไปเฮ็ดงานก่อนครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อเฮ็ดงานก่อนเฮ็ด
ลูกชายของยาย
กดไลค์กดแชร์นะ
งานถ่าเนาะ
เราไป
คะ
ถ่าเลขธูปแม่นบ่
แป๊บนึง
เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแสงด้วย
โอเ
ไทย
นะคะ
ค
นะครับ
เอฟซี
งวดที่ผ่านมาเกือบแตกสามตัวนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ฝนตกแห้งๆกำแพงคืออยู่ดีแต่ละพี่น้อง
โอ้ย
คักคักเนาะ
เฮ็ดให้เราเฮ็ดให้เราเรา
โอ้แต่ว่าเอ้ยลืมถาม
เรา เราเป็นคนคักเด้
ฝนตกน้ำหลายค่ะ
ค่ะ
เอฟซี
อัน
น้ำคลองค่ะคลองข้างบ้าน
นะแคท ที่
ว่าจะไหนก็
เจ๊ตัง
ว่าเลขชอบไหม
โอ้เลขอายุเราบอก
เลขชอบเจ้าไหม
เจ็ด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 แปดเจ็ดแปดบ่บ่ต้องแปดเจ็ดเอาเจ็ดแปดเลย
งวดนี้
ครับผม
เลขชอบคือตัวนี้
ครับเลขผมเลขผมเลข
ตัวใดก็
เจ็ดแปด
บ่ต้องกลับซั่นบ่
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
เอาตรงๆเลยนี่
เอาตรงๆรถครับ
อายุเล่าได้นี่เนาะ
อายุเราครับอายุเรา
เอางวดที่แล้วนะแขกกะ
งวดที่แล้วมันเป็นมันเป็นออกอันนั้นงวดนี้ที่ออกอายุเราเนี่ย
โอเค
งวดที่แล้วออกเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
ออกตัวได้ครับ
เจ็ดแปดครับผม
เจ็ดแปดตัวเดียว
ครับเดี๋ยวเลยไม่ต้องแปดเจ็ด
ครับ
แสดงว่าเจ็ดแปดนี่จะเป็นล่างหรือเปล่า หรือยังไงสองตัวล่างบ่
แต่แต่ผมแต่ผมมาเจ็ดแปดนั่นแหละ
โอเค
โดดๆเลยครับ
ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซีนะครับที่เข้ามา
สามตัวนี่ให้รอเลข
ให้รอ
ดูทาง
ธูปเนาะ
เลขธูป
ไลฟ์สด
ครับผม
นะคะ
นะครับ
ครับเอาเอา
โอเคค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งนะคะนาแขกเพิ่นจะจะไปเฮ็ดงานซะก่อนพี่น้อง
ทำงานกันครับผม
เพิ่นจังสิมาอั่นเบิ่งธูปนำมาสั่น
ครับ
อ่ะ เอฟ ซี กะรอลุ้นไปนำกันนะคะ
รอด้วยค่ะ
เอฟ ซี
วันนี้ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันพระนะ
ครับ แต่ถ้ามึงอยากเข้าง่ายเลย
ค่ะ
ครับคนได้เข้ามานะครับกับสาธุเด้อครับได้ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะครับหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้แอดมินก็เดินทางมาขอกับผีนอนนานะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรารอนะคะ เอฟ ซี ว่าเลขธูปนะคะงวดที่แล้วนี่ให้สามตัวเนาะ
ค่ะ
จากเอ่อตัวเลขที่ได้มันแปดห้าเก้า
ค่ะ
หรือว่าแปดห้า
แปดห้าหกค่ะ
กลับไปกลับมาหมุนไปหมุนมาตัวเลขเข้าสามตัวค่ะ เอฟ ซี
ค่ะ
สำหรับงวดนี้นะคะนักแขกก็บอกว่าเลขชอบนักแขกนี่จะเป็นเจ็ดแปดตัวเดียวเม็ดเดียว นะคะ
ไปกลับด้วยนะคะ เอฟ ซี เจ็ดแปดแปดเจ็ดด้วยนะคะ
แต่ว่าส่วนตัวนักแขกนะบอกว่าให้เอาตรงๆ
เอาตรงๆเลย
แต่ว่าถ้าใครอยากกันไว้ก็ได้ เนาะ
ใช่ กันไว้ไม่กลับตับแตกนะคะ
ค่ะ
เผื่อไว้เผื่อนิดนึงค่ะ
แมน
ไม่มีใครรู้นะคะว่าจะเป็นตัวไหนค่ะ
เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันนะคะสามตัวเราจะได้ตัวไหนเนาะป้าแสง
เดี๋ยวคอยมารอลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับตัวเลข ผีนอนนานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับพรุ่งนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
ย้ายให้ใหญ่ๆ
ขอโชคดีนะครับเด้อขอให้ได้สามตัวตรงๆนะครับหรือว่าจะไปยิบลอตเตอรี่ก็ขอโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยครับเด้อมารอลุ้นกันนะครับ ว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ
สุดทำนี่บ่
อ่าชัดอยู่ดอก
รอจะข้าวเด้อพี่น้องเด้อนะคะ รอจะข้าว
สวัสดีครับไอ้ของพอง <laughs> ฮอดบ้านนะเด้อไอ้ของพองฮอดเมื่อเช้าครับ
รอลุ้นกันค่ะ เอฟซี
นะ เขามากับสาตัวเด้อขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อไอ้ของพองนะครับพร้อมครอบครัวนะครับที่หนึ่งด้วยนะครับขอให้โชคมันหมานเด้อสวัสดีคุณวันเพ็ญสวัสดีคุณโอไดด้วยนะครับขอโชคดีนะครับโชคโชคมันหมานนับกันเด้อครับเด้อมืออื่นขอให้รวยขอให้รวยนะครับวันนี้มาขอกับผีหน้านะครับงวดที่ผ่านมานะครับเกือบแตกสามตัวนะครับวันนี้กำลัง
แตกสามตัว
ฮะ
แปดห้าเก้าหรือว่าแปดห้าหกเข้าสามตัว
อ๋อ ผู้ใดกลับ
ลง
จากเด็กเก่าเป็นเด็กหกนะครับก็น่าจะโชคดีนะครับ
ลืมข้าวอ่ะ แอดมินลืมข้าวนะคะ
เพราะว่าเพิ่นเขียนให้มันเป็นแปดเก่า
ตัว
เมื่อนี้นี่เป็นวันพระเนาะป้าแสง
วันพระค่ะวันนี้
วันนี้เป็นวันพระแม่นบ่จ้ะ
ครั้งก่อนเราก็ขอวันพระนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ครั้งนี้เราขอวันพระเหมือนกันค่ะ ตัวแรกจะเป็นเลขห้าค่ะ เอฟซีชัดอยู่นะคะ
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ โอ้ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วตัวแรกจะเป็นเลขห้าค่ะ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเด้อเลขแม่อุ้ยมาแล้วค่ะ ตัวที่หนึ่งเป็นเลขห้าค่ะ เอฟ ซี มารอลุ้นกันต่อค่ะ
ขาจ่ายเพิ่นต้องเขียนให้ชัดแท้
บรรยากาศดีดี
ชัดงามพร้อมเด้อค่ะเลขห้านี่
เรามักอยู่หมองจักสี่ได้บรรยากาศดีดีพี่น้อง
ตัวแรกนะครับเป็นเลขห้านะครับผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับผู้ใดยังไม่โชคนะครับมืออื่นก็ขอโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อ
ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ อันนี้เป็น
สวัสดีคุณสำราญด้วยนะครับที่เข้ามา
แนวทางเพื่อ ให้ เอฟ ซี เฮาได้มีเนาะค่ะ
ดูผ่านในไลฟ์สดนะครับ
แนวทางในการนำไปเสี่ยงโชคนะคะ ค่ะ
โชคหยิบหยิบจับลอตเตอรี่เนาะป้าแสงเนาะ
ใช่ค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ยังมีค่ะ
เมื่อนี้ยังมีโอกาสหยิบทันอยู่นะคะ
เราถึงรีบนะคะ รีบขอแม่อุ้ยไว้นะคะ เพื่อจะให้เอฟ
อ้าว
ซี มีเวลาได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ค่ะ
ใครบอกว่าห้าไม่มา ฮะมีบอกผู้ใดบอกว่าหาบ่มา
มีอยู่บ่
<laughs> ผู้ใดบอกว่าหาดับ <laughs> หามาอีกแล้วเด้องวดนี้เด้อ
<chuckles> ไผน้อ <chuckles> หามาเด้อค่ะ
พี่น้อง
เอฟ ซี ชัดพร้อมเด้อค่ะ
เออ บางคนก็ว่าศูนย์ไม่มากับห้าไม่มาเด้
ไอ้พ่องพ่องเพิ่นบอกว่าขอให้เป็นห้าเก้าสี่
<chuckles> เหมือนรับอิสราเอลใช่ไหม
เหมือนรับอิสราเอลมาแล้วไอ้พ่องพ่อง
มาแล้วเด้อไอ้พองพองเลข
ห้ามาแล้วตัวแรก
หวัด
เจ้ามาแล้ว
หวัดดีค่ะ อ้ายพองพอง
ขอให้ตรงเด้อขอให้ตรงนะคะ
ขอให้ตรงค่ะ เราจะได้มีแนวทางที่ไม่ต้องเลือกเยอะเนาะ
ค่ะ จะได้ตรงกันนะคะ จะได้บ่เปลืองเงินเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เอฟ ซี
เอฟ ซี รอแป๊บนึงนะคะ ค่ะ
สวัสดีคุณอาริอะไรเนาะอาริสันนะครับเฮลมีนะครับโอ้ยขอโทษด้วยครับเด้อ
ก็ร้องภาษาอังกฤษเป็นแท้เนาะ
<laughs> ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอโทษด้วยครับเด้อ
ช่วยด้วยได้เฮลมีนี่
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
เราบอกว่าซอยแหน่ซอยแหน่เราวะ
ในช่องของป้าแสงพารวยค่ะ
เฮลมีซอยแหน่เราวะ
อ่ะสวัสดี เอฟ ซี นะครับที่มาติดตามทางไลฟ์สดนะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้รวย ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวคอยมันเบิ่งตัวเลขนะครับเดี๋ยว
ใครเข้ามา
ครับ
ค่ะ
ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้อง
ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศไปสักก่อนนะครับ ฝนกระตกดีดีนะครับน้ำท่วมคลอง
ต้นเล็กต้นหนึ่ง
จ้าตุแจอีแม่อยู่นี่เต็มพวงเลยพี่น้องแจได้เอง
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ
อิหยังนั่น
ตัวที่สองบ่
ห้าแปด ห้าแปด
อ่ะ
อืม
ถ้าเป็นแปดนะคะ เอฟ ซี
ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไปเลยบาท
ใช่ แต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะคะ
แปดห้าแปด
รอมาลุ้นกันค่ะเห็นได้ครึ่งตัว
มาแล้วห้าแปดนะแขกห้าแปด
ฮะ
ห้าแปดมาแล้ว
นั่น เอาอีกแล้วอันเก่าอีกแล้ว
ฮะไม่ได้เปลืองเงินเนาะ
เอาอันอันอันสแกนสองตัวไปนี่
เห็นสองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้า
ห้าแปดแปดห้ามาแล้ว
ห้าแปดนี่ป้าแสงได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งอยู่เด้อค่ะ เอฟ ซี ซื้อไว้แต่ว่าบ่ได้บ่ทันได้มาขอแม่อุ้ยเด้แม่นแปดอยู่เด้อค่ะ
บอก เอางวดงวดที่แล้วมัน งวดที่แล้วมันแปดห้าเก้า
ใช่
งวดนี้ห้าแปดอะไรจะมาดูกันนะคะว่า
ค่ะ
จะเป็นตัวไหนนะคะ เอฟ ซี
อัน อันเป็นความชอบเด้อค่ะ พอดีเลยซื้อนำเพิ่นค่ะ เพิ่นมาขายหนุ่มลอตเตอรี่ ก็เลยเลยเลือกห้าแปดนำเพิ่นใบหนึ่ง
โอ้จะได้แล้วตี้
ได้ค่ะใบหนึ่งค่ะ เอฟ ซี เพิ่งซื้อเมื่อวานค่ะ ธูปเฮาก็ได้เป็นตัวที่สองเป็นแปดเด้อค่ะ เอฟ ซี
ซื้อไว้ตัวใดป้าแสงจะซื้อไว้ตัวใด
ซื้อไว้ห้าแปดจ้า
สวัสดีคุณวรรณาด้วยนะครับขอโชคดีนะครับ
อ๋อซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
ขอให้แตกสามตัวนะครับ
ซื้อไว้แล้วห้าแปด
แม่นจ้า
เอาตรงกับเลขผีนอนนาแม่นบ่นี่
แม่น
ป้าดพี่น้องป้าแสงเราได้แล้วเด้อพี่น้อง
ได้ใบหนึ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี พอดีอั่นเพิ่นมาขายก็เลย เอาตัวใดน้อว่าซั้น
ก็เลยได้
นม แม่นจ้า ได้ห้าแปดใบหนึ่งก็คือเราเอาไว้เสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เพราะว่าบ่มีไผสิรู้ว่าเป็นตัวใดเนาะค่ะ แต่ว่าเรามักตัวนี้แหมค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วคุณยายนี่เพิ่นให้สามโตเนาะค่ะป้าแสง
ใช่
ผีนอนนาให้
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
ค่ะ ออกแปดห้าหกนะคะ
คุณวรรณา
งวด
เก้า
รอลุ้น
นี้
กับหก
ให้เป็นเลขสี่ตัวที่สาม
สองตัวมาแล้วนะคะห้า
ขอโชคดีนะครับคุณวรร
ห้าแปด
แปด
ณานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ป้าแสงนี่ซื้อไว้แล้ว
หนึ่งใบลอตเตอรี่หนึ่งใบค่ะ เอฟซี
ซื้อไว้แล้วหกล้าน
<chuckles> เลขจำได้แต่เลขท้ายเนาะค่ะว่าห้าแปด <chuckles>
อ่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ตัวสุดท้ายขอเป็นเลขสี่นะครับ จะตรงใจนะครับ สาธุเด้อพีหน้าเด้อ
เอฟ ซี รอก่อนนะคะ
มารอลุ้นกันนะครับ ตัวแรกเป็นเลขห้านะครับ ตัวที่สองเป็นเลขแปดนะครับ ตัวที่สามจะเขียนให้ตัวไหน รอลุ้นกันนะครับ ถ้าเป็นเลขสี่ตรงใจหลายๆคนเด้อครับเด้อ
แม่อุ้ยก็โผดภัยลูกหลานแหน่เด้อค่ะโผดภัย เอฟ ซี แหน่เด้อ
สามตัวแตกเด้อยาย
ค่ะ
ไม่ให้งวดนี้แล้วจะให้งวดไหนมันบอลแขก
น้อยวันนี้ละ
ค่ะ
ต้องได้งวดนี้เนาะ
ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ป้าแสงด้วยนะคะ จะขอบคุณมากค่ะ
ลุ้นไปด้วยกันนะครับ คุณวรรณา ขอให้เป็นเลขสี่ตัวสุดท้ายจะตรงใจเลยนะครับ ตัวแรกเป็นเลขห้าตัวที่สองเป็นเลขแปดนะครับ
แอดมินคือเสียงเอ็กโคแถวพี่น้อง
<chuckles> แอดมินเดินทางไกลค่ะ เดินทางดูบ่ทันได้พักอยู่ค่ะบ่ทันได้นอนเสียงก็เลยอยาก
ยังไม่ได้นอนเลยครับ เดินทางจาก
แป่งๆนิดนึง
บางนามาตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะครับ มาถึงกาฬสินธุ์
ยังไม่ได้นอนเลย
หกโมงครึ่งยังไม่ได้นอนนะครับ
เสียงก็เลยห้าวๆ
เพราะเพราะว่าเรารีบมาเนาะค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ยังรอผีนอนนาอยู่เนาะค่ะเนาะ
แมน
รีบมาเพื่อสิว่าเฮ็ด เอ่อ ขอนำแม่อุ้ยเรานี่ล่ะค่ะ
ขอให้เป็นสามตัวแตกเนาะ
เพื่อ ใช่ เพื่อให้นะคะ แบ่งปันแนวทางกับ เอฟ ซี เรานะคะ
อืม
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวเลขชัดๆให้เบิ่งนะครับเด้อ
ค่ะ มาลุ้นกันตัวที่สามค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ได้ห้ากับแปดแล้วนะคะ
เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าไปสักก่อนนะครับ ฝนก็ตกดีดีนะครับ
ค่ะ
ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ฝนตกนะครับ น้ำท่วมห้วยโอ้ยท่วม
ท่วมคลอง
<laughs> ท่วมคลอง
ปกติหม้องนี้เพิ่นสิมาตึกสะดุ้งเดะเนาะบ้านเราเนาะ
ก็เป็นห่วยละ
พุ่มห้วยน้ำละ
อาแม่น
ก็ห่วยนี่แหละ
นี่ค่ะเพิ่นสิมาตึกสะดุ้งนำคลองนี่ค่ะ ปลาหลายหลายเด้อค่ะ
สมัยแต่ ก่อนข่อยก็ย้ายกันตึกอยู่นี่แล้วนี่
เอฟ ซี ปลาหลายค่ะอยู่หม้องนี้
แต่ว่าย้ายเราเอาแนวกันแล้วก็เลยบ่อันนี้
ค่ะ
เป็นเลขศูนย์ได้ไหมคุณมนาตัวสุดท้าย
แนวโน้มเหมือนจะเป็นตัวไหนเนาะ เอฟ ซี มาลุ้นกัน
อืมศูนย์แท้เลยบานนี่ แปดห้าศูนย์แม่นบอประแสง ข่อยว่าเด้
คล้ายๆอย่างนั้นแหละค่ะเจ๊ตังแต่เรายังไม่รู้ว่า เหมือนจะเป็นศูนย์ค่ะ แต่ต้องลุ้นกันอีกค่ะ เอฟ ซี ยังไม่ชัดเจนนะคะ เรายังไม่กล้าฟันธง
วันนี้อากาศดีๆนะครับฝนหมดตกนะครับ
ค่ะ
ตัวใดประแสงตัวใด เบิ่งกระดู เห็นบ่ตัวใด
เอฟ ซีว่าตัวใดค่ะ เอฟ ซี ว่าตัวใด
ตัวใดเนาะพี่น้อง
รอติดตามนะครับเย็นนี้นะครับปูองค์ดำกับพระนางพญานะครับว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวเดียวกันบอกับผีนอนหน้านะครับมารอลุ้นกันเย็นนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เหมือน เหมือนจะเป็นศูนย์ละค่ะเจ๊ตัง
อืมเป็นเลขศูนย์บ่
เหมือนจะใช่นะคะ แต่ต้องรอให้ให้เห็นชัดกว่านี้ก่อนค่ะ ถึงจะกล้าพูดว่าเป็นตัวไหน
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเอฟ ซี นะคะ
รอก่อนนะคะ เอฟ ซี
โอ้ยศูนย์มาแผ่ประแสง
แม่นถ้า แม่นค่ะใกล้ละ
ห้า แปด
ศูนย์
ศูนย์ ห้าแปดศูนย์ศูนย์แปดห้านะคะ เอฟ ซี สำหรับตัวเลขนะคะเลขทูป ได้มาแล้วนะคะห้าแปดศูนย์หรือว่าศูนย์แปด ห้านะคะสำหรับเลขทูปนะคะ
สอคือกันนะครับแต่อาจจะเป็นสี่ก็ได้ศูนย์สี่
พี่พูดทำไม่ได้ผมหน่อย
<laughs> เอฟ ซี ใส่วิจารณญาณเอาเด้อจ้าไปดัดแปลงเอาบางเทื่อก็เลยเนาะค่ะเนาะ จังแปดอาจจะเป็นสามจั่งซี้ก็ได้ค่ะ เอฟ ซี เพราะว่ามันมันมันมีเอ่อ แนวทางเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ
เอฟ ซี นะคะดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขนะคะของผีนอนนานะคะ ที่น้าแขกนะคะได้จุด ธูป นะคะขอตัวเลขกับผีนอนนา ตัวเลขได้มาแล้วนะคะห้าแปดศูนย์หรือว่า ศูนย์แปดห้านะคะสำหรับตัวเลขที่น้าแขกนะคะชอบนะคะจะตามเลขเดิมน้าแขกบอกว่า
ค่ะ
เอาตัวเดิมค่อยมากตัวเดิมจะได้ก็ออกตรงๆเอาตรงๆเลยว่าสั่นนะคะ เอฟ ซี น้าแขกจะเอาอายุคุณยายนะคะตามต่อจากงวดที่แล้วนะคะก็คือเจ็ดแปดนะคะ สรุปงวดนี้นะคะหนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดก็จะมีตัวเลขอยู่สองชุด ห้า แปดศูนย์หรือว่าเด้อ
แหวน
ส่วนสองตัวนะคะก็จะเป็นเจ็ดแปดหางเดียวเม็ดเดียวนะคะ
เก็บมาจากนู่น
ค่ะ
ก็เอามาแล้วมัน
ตามนี้นะคะ เอฟ ซี
ค่ะ ตามนี้นะคะ เอฟ ซี ขอให้โชคดีนะคะ มีโชคลาภในวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ หกแปด ค่ะ
เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่จำได้นะครับ งวดที่ผ่านมาแปดห้าห้าแปดดังมากนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายน
ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า และศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ สวัสดีครับทาง YouTube นะครับทางไลฟ์สดจะให้ดูบรรยากาศนะครับผู้ใดเข้ามากับสาธุด้วยครับเด้อ
ค่ะเอฟซี นะคะก็ย้ำตัวเลขนะคะผีนอนนานะคะสำหรับตัวเลขที่นักแขกขอนะคะ
ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
ตัวเลขที่ได้ก็คือห้าแปดศูนย์ศูนย์แปดห้านะคะ
เดี๋ยวไปเบิ้งเขาหน้า หน้าปีบุญถ้ำนะครับน้ำบ่ท่วมนะครับ
สำหรับเลขชอบนะคะก็ย้ำไปที่ตัวเดิมนะคะ เอฟซีเจ็ดแปดนะแขกจะตามตัวเดิ
น้ำบ่ท่วมเพราะว่าเขามันสูงนะครับ
มเป็นอายุของคุณยายนะคะเจ็ดแปดนะคะ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกติดตาม
เจ็ดแปด หรือว่าถ้าใครจะกันไว้ก็เป็น
นะครับขอบคุณคุณวรรณา
แปดเจ็ด สามตัวห้าแปดศูนย์ศูนย์แปดห้าผีนอนนาให้ตัวนี้ชุดนี้นะคะ
ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มาติดตามฝากไลค์แชร์นะครับ
บนหางเดียวล่างหางเดียว
เป็นกำลังสาธุ ครับแต่
ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ เอฟ ซี
ผีนอนนาตัวเลขสามตัวชัดเจนนะครับ
ไป หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะวันนี้ยังทันนะคะเอฟ
ห้า แปด
ซี ใครที่หยิบจับไว้แล้วคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ
ศูนย์ ศูนย์แปดห้าอย่าลืมตัดวินสองตัวด้วยครับได้
มีใครชอบบ้างนะคะ ถ้าตัดเล่นนี่จะเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ แล้วก็แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดห้าห้าแปดนะคะ เอฟ ซี ย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชอบไม่ชอบคอมเมนต์มาได้นะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ
ย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะย้ำตัวเลข นะคะสำหรับ